กากหมูที่นี่เขาเจียวใหม่ๆด้วยไป
อืมโอ้โห
เป็นไง
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
เหงือก เลย
อือหือ อือหือ
นี่ทุกคนวันนี้พาพี่แบงกี้มากินก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกแบบกากบึ้มบึ้มเป็นร้านลับที่9 กิโลเขายังไม่เคยมากิน
เอามาเหรอ
เออ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เห็นน้องแจ่มกินโคตรน่ากินเลย
เมื่อกี้ซ่อนแบบซ่อนมิดมากนะเกือบหาไม่เจอเลยนะ
เออ นี่เราอยู่ที่ร้านป๊อกป๊อกโคตรกากนะเขาชื่อนี้จริงๆนะร้านนี้เขาจะเป็นบะหมี่แบบกากหมูแบบท่วมๆนะเป็นก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะทุกคนใส่กากหมูแบบโคตรสะใจอะเธอ
ใช่ feel แบบโบราณโบราณราดน้ำหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออเคยมาไหมเพื่อนเคยมาไหม
กาก เฮ้ยไม่เคยมาครับผมเห็นชื่อแบบโคตรกากอ่ะ
กากอะไรแบบไปต่อเอง
เดี๋ยว
กาก
แล้วกัน
ที่ร้านเขาก็จะมีหลายราคานะคน50 60แต่ที่เรากินเป็นโคตรกากเนาะเธอเนาะ
ใช่ประมาณแบบ 70-80 บาทถ้าเพิ่มกากหมูอะไรอย่างงี้
เพียง70 บาทนะ นี่ให้ดูฮะที่น้องแจมสั่งไปจะเป็นตัวนี้นะสั่งให้พี่แบงกี้แล้วยังสั่งแล้ว
ใช่ สั่งเหมือนกันเลย
เอาแบบนั้นนะแบบในคลิปที่แล้วอ่ะโคตร
สั่งแล้ว
ใช่
น่า
เออ
เอาแบบราดน้ำหมูแดง
กินอ่ะ เออโอ้
โอ้โหไวมากนี่ฮะโอ้โหดูแต่ละชาม
โห เยอะอย่างเงี้ย
พ่อจ๋าแม่จ๋านี่
โอ้โห
อันนี้คือสั่งพิเศษบะหมี่2
เป็นไง
ก้อนไป
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เป็นบะหมี่แห้งใช่ไหมเธอเป็นบะหมี่แห้งต้ม่ยำเขาจะราดน้ำหมูแดงมาด้วยเห็นไหมอย่างที่บอก
ใช
เฮ้ยโคตรน่ากินครับผม
บอกแล้ว
น่ากินมาก
นี่อันนี้เราสั่งมาเพิ่มนะเป็นกากหมูป๊อปป๊อปเปล่าไม่รู้แต่ว่าถ้วยใหญ่มาก
เฮ้ยแต่กากหมูที่นี่คือ
กากเจียว
เอกลักษณ์คือชิ้นใหญ่มากนะไม่เหมือนกากที่อื่นคือจะเป็นเศษๆ
ใช่
ใช
อันนี้คือก้อนเบลเลอร์เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
่
ชิมเลย
โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
เหงือก
หนังมาแบบ
เสียงฟันแตกแล้วน้องแจมลองชิมดู
ฟูๆกรอบๆเนี่ยดู
กากหมูที่นี่เขาเจียวใหม่ๆด้วยไป
โอ้โห เดี๋ยวขอกินแบบไม่ปรุงก่อนนะครับอันนี้คือแบบเครื่องครบมากนะกุ้งหงกุ้งแห้งหมูสับแล้วดูดิข้างในโอ้โห
อันนี้เป็นต้มยำแห้ง
เฮ้ยหมูแดง
ใช่มีหมดเลย
อันนี้ซ่อนรูปแล้วหมูแดงข้างในคือโคตรเยอะทุกคนดูดิโอ้โห
จะเป็นหมูแดงติดมันหน่อยๆนะทุกคน
เฮ้ยเออดีชอบ
ได้มันจะฉ่ำไง
นี่คือชอบเลยหมูแดงติดมัน
เขาปรุงมาให้แล้วเป็นต้มยำแห้งราดน้ำหมูแดงมาอีกทีนึงเป็นไงน่ากินนะเพื่อน
น่ากินมากครับผม
บอกเลย
สุดยอดแป๊บนึงขอราดน้ำหน่อย
อันนี้ของจ๋าเป็นต้มยำแบบโคตรกะนะชอบตรงที่เขาจะทำมัน feel แบบต้มยำโบราณใส่กุ้งแห้งอะไรแบบนี้
อันนี้เป็นแบบน้ำนะคนละอย่างกับพี่แบงกี้นะ
ใช่ นี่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 เดี๋ยวดู
กินเลยไปเลยนี่น้ำต้มยำเดือดๆแบบนี้แม่ไป
เนี่ยอันนี้ขนาดอยู่ในน้ำมันยังกรอบอยู่เลย
ใช่ใครที่ชอบกินกากหมูนะต้องโดนจริงนะ
มาครับลองมั่งดินี่หมูแดงกับหมูกรอบ หมูแดงกับกากหมูนะอันนี้
มันจะมีแบบความหวานหอมของน้ำหมูแดงอยู่ด้วยเนาะ
เฮ้ยดีว่ะเฮ้ยเข้ากันมากไม่เคยกินน้ำหมูแดง ราดหมักเครื่องต้มยำอย่างนี้นะเฮ้ยโคตรเข้ากัน
บอกเลยทีเด็ดทีเด็ด
หวานเปรี้ยว
นี่ฮะร้านลับ
คือเครื่องครบอ่ะครบมาก
ลึกจริง
ตอนส่ง GPS ไปพี่แบงกี้บอกว่าเอ้ยพามาที่ไหนเนี่ย
คือถ้าคนไม่ตั้งใจมาหาไม่เจอนะบอกตรง
ใช่มันจะค่อนข้างลับนิดนึง
ลึกมาก
นี่แล้วเส้นบะหมี่เขาจะเป็นแบบนี้เรียวๆเล็กๆแบบนี้
ฮะ เป็นไงตัดใจ
ของแจ่มก็มีนะหมูสับหมูแดงนี้สั่งมาเป็นต้มยำเหมือนกัน
เออแบบนี้นะเขาใส่มาหมดเลย
ใช่
กากหมูชิ้นเป้ๆแบบนี้นะฮะ
มา
รุย
โหดีมากดีสุด
สะใจ อุ้ย พี่แบงกี้เครื่องติดแล้วว่ะเธอ
หยุดไม่ได้แล้ว
เออ
เฮ้ยมันต้องกินตามกัน
ใช่
เส้นขึ้น แคบ
กากหมูแคบหมูตามเนาะ
นะ
กากหมูตามกับไอ้นี่กับเครื่องต้มยำเขาคือโคตรดีลุย
แบบนี้ฮะ
นะ กินพร้อมกันครบๆบอกเลย
พี่แบงกี้เขาดูดเส้นเก่งว่ะเธอไหนเธอลองบ้างสิลองแบบพี่แบงกี้บ้างสิ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
น้ำ รวบผมก่อนกินนะรวบผมก่อน
เออมันจะได้ท่าที่คุณเคยไม่ทำเป็น
ไม่ใช่มันจะได้แบบผมไงเพิ่งทำมาเห็นรีวิวทำผมเดี๋ยวผมลงไปในถ้วยไง
เออ
นี่หมูแดง บึ้มบึ้มแบบนี้
เดี๋ยว
อื้อหือ
กินเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
จะบอกว่าไม่ได้ปรุงเพิ่มเลยนะเนี่ย
เอออันนี้กินแบบเดิมๆนะฮะ
ใช่
จริงๆใครชอบเผ็ดชอบอะไรนี่ที่นี่เขาจะมีพริกสองแบบนะ
ใช่
เป็นพริกขั่วกับพริกแห้งนะแล้วแต่ชอบใส่เอา
ใช่
อือหือ
เนี่ยเดี๋ยวผัดเพิ่มเพราะว่าเมื่อกี้อยากกินแบบดั้งเดิมของเขาก่อน
โอ้ย
เอาเฮ้ยขอมั้งดิ
เนี่ยพริกขั่วแบบนี้ที่เด็ดเพื่อน
นี่ขอมั้งครับผมนี่
นี่มันจะหอมเนาะ
ชอบมากพี่คั่วแบบนี้
สะใจ
จะหอม
เออ
โอ้โหนี่มื้อเช้าซะด้วย ไม่ได้กินอะไรมาด้วยเนี่ยวันนี้
<laughs> เผ็ดนะพริกน้ำนี่เผ็ดนะ
เอามาลองชิมดู โอ้ดูดิโอ้ยโอ้โหจัดจ้าน
<chuckles>
เดี๋ยว
พริกเคิร์ดเยอะเลยเธอ
ขอตักก่อนมา
แล้วกินเนื้อไปหมดแล้วนะ
ดูดิ
เออ
โอ้ย
นี่ฮะอุ้ยแต่ดูความฉ่ำดินะ
ฉ่ำมากจริงๆดูหมูแดงเขาดิมา
ยังดูน่ากินนะ ไปฮะ จวด อืม
เฮ้ยพริกนี้อร่อยมันเหมือนพริกขั่วที่แบบจังหวัดเลยอ่ะพี่ชอบกินอ่ะ
ทำไม
มันจะแบบว่ามีอันเนี้ยมีกลิ่นหอมน้ำมันหน่อยๆเนาะ
เอ อมันไม่ได้เผ็ดแบบไม่หอมนี่มันหอมมาก
ใช่นี่ใส่พริกเข้าไปน้ำมันก็จะเดือดแบบนี้แหละ
อือหือ
นี่คือกินเครื่องเล่นละไม่ได้กินเส้นละ
นี่อันนี้บอกก่อนนะของผมสั่งมาแบบธรรมดานะก็50 บาทนะมาได้ประมาณนี้นะแต่ถ้าใครอยากได้บึ้มๆแบบนี้ก็ต้องสั่งพิเศษเป็นโคตรกากเนาะ70 บาทนะ
ถ้าตอนนี้เราเพิ่มบะหมี่มาอีกมันก็อีกราคาหนึ่ง
นี่
แล้วแต่ add on ได้
กินหมดแล้วนะแต่ว่าดูกากหมูยังแบบยังเต็มถ้วยอยู่คิดดูดิอะไรวะเนี่ย
<laughs> ดู
อิ่มแล้วนะเนี่ย
<laughs>
เยอะจริง
กินกากหมูเล่นเลย อื้อหือกรอบ สะใจมาก
อันนี้สั่งเพิ่มมายังไม่ได้ใส่นะเพราะในถ้วยยังไม่หมดเลย
เออ เยอะมากใครอยากตามมานะฮะเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอตัวกินกันก่อนแล้ว